สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พบกันวันนี้นะคะ กับรายวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยที่ 2 ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ข้อ 2.1 ช่วงวัยต่างๆของมนุษย์ วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้นะคะ รู้และเข้าใจธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ด้านทักษะ ดูแลรักษาสุขภาพให้เหมาะสมตามธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ และมีความสามารถในการสื่อสารแลกเปลี่ยน ด้านคุณค่า เห็นความสำคัญและรู้คุณค่าของการใช้ชีวิต ช่วงวัยของชีวิตมนุษย์นะคะ มีดังนี้นะคะ วัยทารกนะคะ และตามด้วยวัยก่อนเรียนค่ะ วัยเรียนนะคะ และตามด้วย วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยสูงอายุนะคะ ในวัยทารกนี้ช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 1 ปี เป็นวัยที่ต้องการได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด เพราะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ วัยก่อนเรียนช่วงอายุ 1-6 ปี เป็นวัยที่เจริญเติบโตรวดเร็ว เดินและวิ่งได้คล่อง มีความซุกซน ไม่ชอบอยู่นิ่ง สามารถช่วยเหลือตนเองได้บ้าง เช่น รับประทานอาหาร อาบน้ำ แปรงฟัน วัยเรียน ช่วงอายุ 6-12 ปี เป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย มีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น สามารถเรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆ เพื่อดูแลตนเองได้ วัยรุ่น ช่วงอายุ 12-20 ปี เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างชัดเจน มีอารมณ์อ่อนไหว ชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อน วัยผู้ใหญ่ ช่วงอายุ 20-60 ปี เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ มีอารมณ์มั่นคง เป็นวัยที่ต้องทำงานและมีครอบครัว วัยสูงอายุหรือวัยชรา ช่วงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป สภาพร่างกายเสื่อมลง เดินช้า คิดช้า สุขภาพไม่แข็งแรง เป็นวัยที่ต้องการความรักและการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลาน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องช่วงวัยต่างๆของชีวิตมนุษย์ไปแล้ว เรามาทบทวนกันนะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆได้ฝึกทบทวน ข้อที่ 1 ให้นักเรียนสังเกตภาพช่วงวัยของชีวิตมนุษย์ แล้วนำหมายเลขใต้ภาพมาใส่ให้ตรงตามช่วงวัยของมนุษย์ และเติมช่วงอายุในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะสำหรับข้อที่ 2 ให้นักเรียนสำรวจสมาชิกในครอบครัวมา 5 คน แล้วบันทึกรายละเอียดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ